คนต่างด้าวกับคนต่างชาติแตกต่างกันอย่างไร ทำไมถึงเรียกคนกลุ่มหนึ่งว่าคนต่างด้าว และทำไมถึงเรียกคนอีกกลุ่มหนึ่งว่าคนต่างชาติ แล้วทำไมคำว่าต่างด้าวกับต่างชาติ หลายๆ คนที่เป็นคนต่างประเทศถึงรับไม่ได้กับคำคำนี้ สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า มี FC คนหนึ่งนะคะ คอมเมนต์มาในช่องของป้าเดือนเนาะ แล้วก็บอกว่า ป้าเดือนอย่าพูดภาษาลาวได้ไหม ฟังแล้วมันขัดหูจังเลยอะ โอ้โห เพื่อนๆ จ๋า FC ของป้าเดือนเนี่ยขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เพราะว่ามีอะไรก็จะบอกกล่าวกันอยู่ตลอดเวลาเนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยป้าเดือนก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะฟังภาษาลาวเนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยตัวป้าเดือนเองก็มีทั้ง FC ไทยแล้วก็ FC ที่ประเทศลาวหรือว่าที่ประเทศอื่นๆ ที่เขาฟังภาษาลาวอยู่เนาะ ตัวป้าเดือนเองก็จำเป็นต้องพูดสองภาษานะคะ เข้าใจป้าเดือนเนาะนะคะ หนุ่มลาวคนหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วทีเนี้ยคนไทยหรือว่าหลายๆ คนอ่ะ เข้าไปในคอมเมนต์ในช่องของเขาว่าเขาเป็นคนต่างด้าวเนาะนะคะ หนุ่มลาวคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนาะ เข้ามาทำงานในประเทศไทยเข้ามานานแล้วล่ะ แล้วก็ทำงานในประเทศไทย เขาก็เป็นดาวติ๊กต็อกด้วยนะ แล้วมีการศึกษาสูงด้วย จบสูงมาจากประเทศลาวเนาะ ทีเนี้ยก็มีคนไทยหรือว่าคนไหนก็ไม่รู้ล่ะ ประเทศไหนบ้าง เขาก็ไปคอมเมนต์ในช่องของเขาว่าคนเป็นคนต่างด้าวนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยนึกน้อยใจว่าทำไมอ่ะเขามาอยู่ในประเทศไทยแล้วมีคนมาบอกเขาว่าเขาเป็นคนต่างด้าว เราไปชมคลิปกันก่อนนะคะว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้เนาะ
ทั้งที่เฮาก็เป็นคนนะ บ่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาวเนาะ เอิ้นเฮาว่าต่างดาว บัดฝรั่ง เกาหลี ญี่ปุ่น พัดว่าคนต่างประเทศ คนลาว พม่า กัมพูเชีย ว่าคนชาวต่างดาว คนต่างด้าว ต่างดาวอยู่บ้านเฮาแม่นมนุษย์ต่างดาวได้เนาะ คือว่าบ่ได้แม่นเอเลี่ยน หรือว่าบ่ได้แม่นมนุษย์ต่างดาวเนาะ เป็นหยังเขาจึงว่าเฮาเป็นต่างดาววะ งึดหลาย กินข้าวคือกัน ขี้คือกัน เซิงคือกันเนาะ เป็นหยังคือว่ามนุษย์ต่างดาว เจ้าเคยสงสัยบ่เนาะ เคยได้ยินหลายเนาะ เขาว่าเฮาเป็นต่างดาว สุเจ้าว่าจั่งใดเนาะ เป็นต่างดาวแท้บ่วะ
เป็นยังไงคะ หนุ่มลาวเขาก็น้อยอกน้อยใจเนาะว่าไปบอกเขาว่าเขาเป็นคนต่างด้าวนะคะ ทีเนี้ยหนุ่มลาวคนนี้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนาะเขาเป็นคนมีการศึกษาอยู่นะคะ เพราะเขาเรียนจบมาจากประเทศลาวเขาก็จบปริญญามานะคะ แต่ทีเนี้ยประเทศลาวก็หางานไม่ได้ก็เลยต้องเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะแล้วทีเนี้ยการที่มาอยู่ในประเทศไทยนะก็เมื่อเราไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเอง เราไปอยู่ประเทศของคนอื่นเขา เขาก็ต้องว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างด้าวหรือว่าเป็นคนต่างชาติ อันนี้เนี่ยมันก็ถูกต้องในประเทศนั้นๆ แต่หลายๆคนน่ะที่เป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนต่างด้าวแอดมินเองก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นคนต่างด้าวเนาะทีเนี้ยเราไปอยู่ประเทศไหนเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ใช่คนประเทศของเขา แล้วเราก็คือคนต่างชาตินะคะ คือคนต่างด้าวแล้วก็คนต่างชาติ แต่คำว่าต่างด้าวหรือว่าต่างชาติเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าฟังแล้วอ่ะมันขัดหู เพราะว่ามันเป็นคำดูถูกเป็นคำเหยียดหยามกันว่าเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาเนี่ยมาพึ่งใบบุญของคนอื่น แล้วยังมาถูกคนอื่นเขาซ้ำเติมเหยียบย่ำว่าตัวเองเป็นต่างด้าวมาพึ่งพาอาศัยเขา แล้วทำให้ตัวเองมีค่าต่ำต้อยลงไป หรือว่าคนอื่นเขาเหยียบย่ำได้ อันนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะ ฟังให้ดีเนาะนะฟังให้ดีคำว่าต่างด้าวเนี่ยไม่ได้เป็นคำดูถูก ไม่ได้เป็นคำเหยียดหยาม แต่เป็นคำพูดของทางราชการนะคะ ราชการเนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้ว่าเป็นคนต่างด้าว คนที่ไม่ใช่คนในประเทศตัวเองนะคะ คือเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยแล้วก็มีหนังสือมีเอกสารมีอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าคนต่างด้าวนะคะ ไม่ใช่คำดูถูก ไม่ใช่คำเหยียดหยาม หรือว่าไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าแซะให้เขาได้เจ็บปวดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อย่าเข้าใจผิดตรงนี้เนาะนะคะ เพราะว่าเป็นคำพูด การที่เราเรียกต่อกันมานั้นๆ แล้วก็เป็นคำพูดของทางราชการด้วย อย่าเพิ่งเข้าใจผิด อย่าเพิ่งไปแบบว่าโอ้คนไทยนะเป็นคนที่ไม่ดี พอเห็นเราเป็นคนต่างชาติเนี่ยคนไทยก็เหยียบย่ำเราเลยเรียกเราว่าต่างด้าวเราเหมือนกับเป็นคนที่ต่ำต้อยที่สุดของเขาให้เขาเหยียบย่ำอะไรอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่นะคะ อันนี้มันไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดตรงนั้นเนาะนะคะจะเป็นคนต่างด้าวหรือจะเป็นคนต่างดาวอย่างที่หนุ่มลาวเขาพูดไปนั่นก็เหมือนกันนะต่างดาวเนี่ยอยู่บนฟ้านะคะ เพราะว่าถ้าต่างดาวเนี่ยแน่นอนละว่าเหนือกว่าใครทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ไหนก็ช่างไปเทียบต่างดาวเขาไม่ได้หรอกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าคนที่ ทำไมอ่ะถ้าเป็นคนจีนหรือว่าคนเกาหลีคนฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยอย่างเงี้ยและทำไมไม่เรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นต่างด้าวทำไมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นคนต่างชาตินะคะระหว่างต่างด้าวกับต่างชาติเนี่ยผิดกันหน่อยหนึ่งนะคะต่างด้าวคือคนเข้ามาอยู่ประเทศไทยเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรพม่าจีนเกาหลีหรือฝรั่งอะไรก็ตามนะคะแต่ถ้าคุณเข้ามาทำงานในประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยนั่นก็คือคนต่างด้าวนะคะกฎหมายเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนต่างด้าวนะคะแต่ไม่ใช่เป็นคำดูถูกเหยียบหยามนะคะ แล้วคำว่าต่างชาติล่ะคำว่าต่างชาติก็คือแบบว่าคนกลุ่มใดก็ตามเข้ามาในประเทศไทยแล้วไม่ได้เข้ามาทำมาหากินเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามา แค่เป็นการอยู่ชั่วคราวอะไรแบบเนี้ยเรียกว่าคนต่างชาตินะคะเพราะเขาไม่ได้อยู่เลยหรือว่าเขาไม่ได้เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยคำสองคำนี้ถึงได้แตกต่างกันเนาะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะไปดูถูกเหยียบย่ำใครไม่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าเขาจะมาอยู่เลยหรือว่าเขาจะมา เที่ยวหรือว่าเขาจะมาทำงานในประเทศไทยไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะมาอยู่ในฐานะใดก็ตามคนกลุ่มนั้นคือ เขามีส่วนให้ประเทศไทยเราเจริญนะคะคือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็เอาเงินเข้ามาในประเทศไทยเรานะคะเอามาใช้จ่าย แล้วก็เราก็ได้เงินจากการท่องเที่ยวนั้นน่ะมาเป็นทุนสำรองในการพัฒนาประเทศบ้านเมืองของเรานะคะแล้วคนที่เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยล่ะเขาก็ช่วยประเทศไทยเราเจริญเหมือนกันในฐานะที่เขาก็มาทำงานให้เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเพราะคนไทยเราเนี่ย มี แรงงานเยอะแล้วก็มีโรงงานเยอะเราต้องการแรงงานที่จะมาทำงานให้เราเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ทุก บริษัทที่จะมีหุ่นยนต์ที่จะช่วยในการ ทำงานในบริษัทเท่านั้นนะคะเรายังจำเป็นต้องใช้แรงงานคนอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รู้อยู่ว่าคนที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคนเหล่านั้นน่ะเขาก็ช่วยให้ประเทศไทยเราเจริญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าต่างชาติกับต่างด้าวผิดกันนะคะเพราะว่า เรา เรียกไม่เหมือนกันความหมายเราแตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นคำดูถูกหรือว่าเป็นคำเหยียบย่ำนินทาอะไรประมาณนั้นนะคะอย่าไปเข้าใจผิดเนาะแล้วก็อย่าไปน้อยใจว่าตัวเองน่ะมาอยู่ประเทศไทยเนาะมาโดนเขาเหยียบย่ำเนี่ยซ้ำเติมอันเนี้ยไม่ใช่นะคะอย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะนะคะแต่ถ้า หนึ่ง เรามาดี เรามาทำให้ประเทศเขาอยู่เย็นเป็นสุข เราทำให้ประเทศเขาเนี่ย เราไม่ได้มาเบียดเบียนเขา แล้วเราก็ไม่ได้มาด่าว่าเขาเนี่ย เราก็จงภูมิใจเนาะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมาด่าว่าประเทศเขาหรือว่ามาเหยียบย่ำประเทศเขาน่ะ อันนั้นน่ะไม่ดีแน่นอนนะคะ อันนั้นน่ะไม่ดีแน่นอน แน่นอนละ เขาก็ต้องว่าคุณกลับไปว่าเป็นต่างด้าวที่ไม่ดีเลย คำว่าเขาเน้นว่าต่างด้าวเนี่ย คือเน้นตรงที่ว่าถ้าคุณไปเหยียบย่ำประเทศเขาสิ ไปว่าของเขาสิ แน่นอนเขาก็ต้องย้ำคุณมานะคะว่าให้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ให้สำนึกเอาไว้ตลอดเวลาว่าคุณอยู่ประเทศไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณมาช่วยพัฒนาประเทศ คุณมาทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเขาเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆ กันกับคนไทยเนี่ย ก็จะมีแต่คำสรรเสริญเยินยอนะคะ ไม่มีคำดูถูก หรือว่าไม่มีคำเหยียบย่ำอะไรคุณทั้งสิ้นเนาะนะคะ โอเคนะคะ เนาะนะคะ รู้กันแล้วนะคะ คำว่าต่างด้าวกับต่างชาติเป็นอย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่องนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ลาไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ